เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมเลือกไว้ใช้งานกันแดดกันฝนครับ กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ราคามอไซค์32,000 บาทเท่านั้นเอง Honda Civic โฉม4 ดอ สีสันโดยรวมแล้วยังเงางามครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้าง บางจุดบางชิ้น ภาษีพฤษภา 66 นะครับ เล่มมี เกียร์ธรรมดา ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่เคยแก๊สเครื่องสดๆครับ โดยรวมแล้วยังเงางามครับ ตัวสีเงารอบคันเลย ยางดอกสวยๆ แม็กสวยๆครับ ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้า ด้านหลังมีปีตะเข็บนะครับ ตัวเบาะ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูรถนัดทดลองขับ ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย หรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ